สวัสดีค่ะ สวัสดีวันจันทร์ค่ะนะคะ สวัสดีวันจันทร์ที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ <laughs> อันนี้มาออกเรื่องเหลืองไข่ไก่นะคะ มาเรื่องเหลืองนะคะ <laughs> มาซีดๆ มาซีดๆเหลืองเหลือง สุดดูหมาตัวเล็กมันกัดรองเท้าลูกชาย เดี๋ยวจะโดนจะโดนตีละ <laughs> ลูกชายตื่นเนี่ยเอาปืนแจ๊บมายิง <laughs> โอเค คุณสุให้ให้ดูให้ดูความดื้อของเขา เห็นไหมคะ รองเท้ามากัด สุดยอดเลย สุดยอดของคุณหมา มาคุยกัน <laughs> คุยกันแบบคนชอบถักกับคุณสุนะคะ ในวันในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ เดือนสามเนาะ ก็ยังปิดอยู่ปีเดิมเนาะ ทุก เขาบอกว่ากาละเวลาเนี่ยนะ คือจริงทุกอย่างนะ เขาบอกว่าของฟรี เขาบอกว่าของฟรีไม่มีในโลกใช่ไหม เออ ไม่ คงไม่จริงนะ <laughs> ของฟรีที่ได้มาฟรีๆโดยไม่ต้องซื้อก็คือเวลานะคะ ได้เท่ากันหมด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน แล้วก็ทุกอย่างเหมือนกันหมดนะคะ เวลานะคะ เวลานี้ได้ฟรีนะคะ แต่ เวลาได้ฟรี แต่เราจะสูญเสียไปฟรีๆนี่ เพราะถ้าเราไม่สร้างประโยชน์นะคะ เวลาก็จะสูญเสียทิ้งเปล่าๆนะคะ ตายไป <laughs> ตายไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะคะ ถ้าเราไม่สร้างประโยชน์อะไร เขาบอกว่าสิ่งที่ได้ฟรีในโลกนี้คือการเวลานะคะ การเวลา แต่ถ้าเราจะเสียฟรีนะคะ เสีย เสียเวลาไปฟรีๆก็ถ้าเราไม่สร้างประโยชน์ให้โลกนี้นะคะ โอเค ขอเกริ่นนิดนึงนะคะ เกริ่นนิดนึง ถ้าไม่เกริ่นก็ไม่ใช่คุณสุเนาะ <laughs> ประมาณนี้นะคะ นะคะ คุณสุกำลังจะหาเข็มกัด เข็มกัดมาปัก มา กัดผ้าถุงหน่อยหนึ่ง วันนี้คุณสุใส่สีเหลืองนะคะ ผ้าถุงคุณสุเป็นเหลืองนกขมิ้นนะคะ เสื้อคุณสุเป็นต่อดอกสีเหลือง เหลืองสีครีมนะคะ นะคะ นะคะ สีงาเขาเรียกสีงานะคะ สีงานะคะ เขาเรียกสีงาเนาะ ถ้าเราจะไปทางการแล้วก็ปักเขาหน่อย เพราะว่าทำไมคุณสุถึงปักขาวแดง เพราะว่าตรงนี้เขามีแดง <laughs> นะคะ เราต้องคิดนิดหนึ่ง <laughs> ถ้าเจ็บมาปักเลยก็ไม่ใช่นะคะ เราต้องแบบดีไซน์เขาหน่อยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือให้สีเซมๆนะคะ คือแต่อย่าปักสีเหลืองนะคะ อย่าปักสีเหลืองเลยนะคะ ให้สีเซมๆเขาหน่อยก็คือสีแดงนะคะ เพราะว่าตีนจกเขาสีแดงนะคะ ประมาณนี้นะคะ คุณสุก็ชอบอะไรที่มันเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆนะคะเราจะปักให้มันเฉียงๆกันหน่อยก็ได้นะคะ เฉียงๆกัน นะคะหมายว่าเอียงๆกัน <laughs> เอียงๆกันประมาณนี้ก็คือแบบว่าคือแบบว่าไม่ ก็คือไม่จำเป็นต้องให้เขาตรงเปี้ยนะคะให้เขาเฉียงๆหน่อยหนึ่งอะไรเงี้ย เฉียงๆหน่อยหนึ่งนะคะ ไปแทงเนื้อตัวเองก็พอละนะคะ วันนี้แสงแดดจ้าเลยค่ะสงสัยจะร้อนนะคะตอนนี้เก้าโมงกว่าๆคุณสุอัดเป็นวีโอนะคะเพราะว่าเมื่อวานคุณสุไลฟ์สดอะ เฉียงๆหน่อยนึง <laughs> นะคะ คุณสุขายก็ตัวยี่สิบห้านะคะ นะคะ สีเขาก็ไม่สีเขาก็สวยเก๋ดีนะคะ หมายความว่าตัวเข็มกัดเขานะคะ ก็เก๋ดี นะคะ นะคะ แต่คุณสุขอค่าค่าสีไปนะคะ ถ้าเรากำหนดสีมากก็ไม่ได้นะคะถ้าใครซื้อส่วนมากคนก็ซื้อสี่ตัว สี่ตัวแปดตัวอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ขอค่าค่าสีคุณสุร้อนแล้วนะคุณสุขอพัดลมแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วจะพูดก็ไม่เตรียมเนาะคุณสุเนาะ ว่าให้ตัวเอง ขอโทษนะคะแต่ไม่เป็นไรเนาะดูชุดสวยๆไปก่อน <laughs> แม่พอพอเปิดพัดลมก็ลงมานะคะ มันก็เป็นประมาณเนี้ย มันแกล้งคุณสุเลยนะคะ ให้ร้อนให้ไปทำนู่นทำนี่อะไรนะคะ โอเควันนี้คุณสุใส่ต่อดอกลาย กังหันสวรรค์ใช่ไหมคะเนาะแต่แขนก็คุณสุก็เป็นกระบอกเนาะ กระบอกที่จริงต้องต้องยาวกว่านี้นะต้องถึงประมาณนี้นะ เดี๋ยวเลยขึ้นขืนหน่อยหนึ่งนะคะแต่เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณสุจัดการใหม่ คุณสุอดอปอะแดปได้นะคะคุณสุต้องการให้เป็นทางการนะคะแขนยาวก็คือเขาจะเป็นทางการหน่อยหนึ่งนะคะ เวลาเราไปงานที่เป็นทางการหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใส่มุกเข้าไปเขาก็จะสวยขึ้นมาทันทีนะคะใส่ใส่ใส่สร้อยมุกอะไรอย่างเงี้ยคุณสุก็จะใส่ตัวนี้เพราะว่านี่เป็นมุกแท้ค่ะ อันนี้เขาเป็นมุกแท้ มุกแท้แต่มาไว้เทียมๆ <laughs> โอเคนะคะวันนี้คุณสุแต่งชุดให้หุ่นใหม่นะคะก็คือไทยลื้อนะคะไทยลื้อตัวนี้ก็คือจะเป็นลายเก่าเราแต่เวลาตัดออกมาสวยมากนะคะ อ่าตัวนี้เขาเรียกเขียวขี้มานะคะ ตัวนี้นะคะเขียวขี้มาผ้าเขานิ่มเวลาอัดผ้าเก่ามาพอดีเปี้ยนะคะเขาดูมีคุณค่าและดูขรึมๆนะคะดูดูขรึมๆดูน่าเกรงขามดีนะคะ <laughs> และตัวนี้เขาก็คือไทยลื้อนะคะเหมือนกันนะคะไทยลื้อแต่คนละลายนะคะคุณสุก็เลือกลาย ลายบ้องไฟพญานาคนะคะอันนี้คุณสุเลือกลายสามเหลี่ยมนะคะตัวนี้เขาก็สวยเวลาตัดขึ้นมาก็สวยเวลาใส่ขึ้นมาสวยนะคะตัวนี้สีสีสีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาลออกอ่าออกแดงๆนะคะน้ำตาลแดงคล้ายๆสี สีข้างที่คุณสุชอบเลือกนะคะเพราะว่าสีพวกนี้เขาผสมออกมาที่สามารถให้เรา คือเรียกชื่อเขาไม่ถูกนะว่าเขาจะ ไปทางไหนอะไรอย่างนี้นะคะ สวยจับกล้องใหม่ นะคะ โอเค วันนี้คุณสุก็ใส่ผ้าถุงตัวผ้าถุงเชียงใหม่ที่ตัวละสองร้อยถ้าซื้อสองผืนขึ้นไปคุณสุขาย หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะคะตัวนี้นะคะตัวนี้นะคะคุณสุตัดนานแล้วล่ะนะคะ <laughs> ตัดมาสิบแปดปีแล้วค่ะ <laughs> ก็ใส่สีไม่ตกนะคะผ้าถุงคุณสุทุกตัวสีไม่ตกนะคะเป็นผ้าฝ้าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่สีไม่ตกนะคะโอเคนะคะตอนนี้เราจะมาคุยตัวที่คุณสุใส่หุ่นตัวนี้อกสี่สิบห้านะคะตัวนี้อกสี่สิบห้านะคะนะคะที่จริงมันก็จะใหญ่กว่านี้นะคะแล้วก็เขาเรียกเกล็ด เจ็ดมัดใจใช่ไหมคะเจ็ดมัดใจ เมื่อคืนคุณสุเจ็บคออยู่ถึง สองสองสามทุ่มสามทุ่ม แค่คอนะคะ อันนี้เขาเรียกเกล็ดมัดใจนะคะเกล็ดมัดใจ ก็เหมือนลายพัดนั่นแหละแต่ซ้อนเขาหน่อยนึงแค่นั้นเองนะคะ ก็เหมือนลายพัดเห็นไหมคะแล้วก็เกาะซ้อนเขานะคะ เห็นคนทำเยอะแยะนะคะ พอดีลูกค้าเขาจะใส่ขึ้นบ้านใหม่วันที่ยี่สิบเก้าเดี๋ยวคุณสุแต่คุณสุซักแล้วค่ะแต่คุณสุมาเจ็บคอใหม่นะคะเจ็บคอใหม่มันก็จะเป็นสี่เหลี่ยมนะคะเพราะว่าเขาคนอวบคนอวบนี่ควรจะทำเป็นคอสี่เหลี่ยมนะคะ คอประมาณนี้นะคะจะทำให้เขาดูดูไม่ไม่ตันไปนะคะเขาจะดูแล้วคอละหงขึ้นและดูผอมขึ้นนะคะเพราะว่าลายนี้ก็ทำให้อ้วนอยู่แล้วนะคะแต่เราก็ต้องทำคอให้เขาดูดีขึ้นนะคะ นะ ดูด้านหลังหนังนะคะ ด้านหลังหนังนะคะ เขาก็จะโอเคเนาะ โอเค สีนี้ เอส ที ศูนย์ศูนย์สาม นะคะ เอส ที ศูนย์สาม นะคะ มันจะมันจะแก่กว่าครีมนิดหนึ่งนะคะ พอดีดอกดอกไม้คุณสุร่วง เพราะว่าคุณสุเจ็บดอกไม้ดอกไม้บานบาน บานเต็มไปหมดเลยนะคะคุณสุเจ็บมาเสียบผมนะร่วงไปสองดอกคุณสุ เจอพัดลมก็ร่วงนะคะ เพราะว่า คุณสุแค่เสียบเฉยๆนะ ขอโทษนะ ขอโทษนะคะ พูดโดยไม่ใช้ไมค์ คุณสุชอบมาจินเขาอ่อนๆนะคะ พุทพุทตัวนี้จินอ่อนๆจินตอนเช้านะคะ พุทตัวนี้ ตอนเช้าตอนเย็น เขาก็บานตลอดนะคะ บาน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 ตลอดเลย บานเต็มต้นนะร่วงร่วง <laughs> บานจริงๆนะ โอ้โหสุยอมรับ เมื่อวานนี้ได้ได้ได้พุทพุทสอนใช่ไหมฮะ วันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวคุณสุตัดเป็น คุณสุยังไม่ได้พูดอะไรนะคะ นาทีไปสิบสิบนาทีละคุณสุตัดเป็นคลิปสอง คลิปแรกยังไม่ได้พูดอะไรเลย <laughs> ไม่ว่ากันเนาะ โอเค ต่อคลิปสองเนาะ